สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาคุยสบายๆนะครับ ถึงเรื่องของ แนวทางการฝึกอบรมแบบ Training and Group Coaching เนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้เรียนได้อย่างไรนะครับ อาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องเป็น Training and Group Coaching ทำไมต้องเลือกสถาบัน เอ็นเทรนนิ่ง นะครับ อ๋อ คงไม่ได้ตอบครับว่าต้องเลือกเพราะอะไรนะครับ แต่อยากจะมาบอกว่า แล้วที่ Training and Group Coaching ที่ผมออกแบบไว้ในการใช้ในการฝึกอบรม มีจุดประสงค์เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้เรียน ที่เป็นอย่างนั้นได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาบอกว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ เขามีประสบการณ์นะครับ เป็น Adult Learning คือ Adult เวลามาเรียน เขาจะมีประสบการณ์ที่เป็นตัวของเขาขึ้นมาครับ ประสบการณ์ในการรับฟัง ระหว่างฟังวิทยากรอธิบายครับ ทุกคนครับที่เป็นผู้เรียนจะสร้างความเชื่อของตัวเองที่เป็นความเชื่อเก่าขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ ระหว่างฟังจะมีการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเพื่ออะไรครับ เปรียบเทียบเพื่อดูว่า และที่เขาเคยรู้ที่เขาเคยเข้าใจ มันตรงหรือมันต่างกับที่ได้ยินอย่างไร โอกาสถ้าเป็นเทรนนิ่ง โอกาสที่ผู้เรียนจะสับสน หรืออาจจะขัดแย้งโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมใช้คำว่าไม่ตั้งใจ มีสูงมากครับ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ เราฟังใครเราก็ฉุกคิดสิ่งที่มีอยู่ของตัวเราเองขึ้นมาครับ Training and Group Coaching มาปิดจุดนี้ครับ โดยเราเชื่อว่าผู้เรียนมีประสบการณ์ของตัวเองนะครับ เป็น Adult Learning ผู้เรียนจะเลือกเรียนเฉพาะสิ่งที่อยากเรียน ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือถ้าในคลาส Training and Group Coaching เราจะทำให้ผู้เรียนเห็นประโยชน์ของเรื่องนั้นๆ ด้วยตัวเขาเองครับ พอเขาเห็นประโยชน์ เขาเอาความเชื่อประสบการณ์เขาขึ้นมาฟัง เขาก็จะมีการ rethink ครับ เพราะคำถามจะทำให้เขาฉุกคิดว่า วิธีเดิมๆนั้นกับสถานการณ์ใหม่ หรือกับเหตุการณ์นั้นๆ เขาติดเรื่องอะไรนะครับ การติดเราเรียกว่าเป็นแค่หลุมพรางทางความคิดครับ ตรงนี้แหละครับ process มั่นใจครับ เพราะเราทำให้เขาเป็นผู้คิด เปรียบเทียบกับประสบการณ์ในอดีตของเขาด้วยความเต็มใจ และมีอิสระที่จะเลือกที่จะคิดแบบเก่าหรือคิดแบบใหม่ หรือผสมความคิดกัน ทำให้เขาสร้างการเปลี่ยนแปลง ด้วยวิธีการที่เขาต้องเป็นผู้เลือกตัดสินใจ และพิจารณาด้วยตัวเขาเอง ครับ ตรงวิธีการนี้ครับ จะมี process ของ Training and Group Coaching ที่ทำให้เขาฉุกคิดครับ ว่าเป้าหมายที่เขาจะไปทำคืออะไร และปัจจุบันเขาเป็นอย่างไร และเขาจะเลือกวิธีไหนเพื่อทำให้เขาไปสู่เป้าหมายได้ เราเรียกว่าเป้าหมายคือเราจะให้เขากำหนดว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร เขาอยากบรรลุผลสำเร็จเรื่องอะไร เขาอยากเห็นผลลัพธ์เรื่องอะไร เราเรียกว่า goal setting หลังจากนั้นเราจะเรียกว่า reality คือทำให้เขาเห็นความจริงในปัจจุบัน ความจริงในปัจจุบันก็คือเป็นเชิงทฤษฎี เป็น knowledge ที่เราให้ไประหว่างการเรียนนะครับ พอเขาได้ knowledge เสร็จปุ๊บ เขาจะเริ่มเปรียบเทียบว่าโอเค แล้วเขาจะปรับเปลี่ยนอะไร เพราะถ้าเกิดเป็นวิธีเดิม ความรู้เดิม เขาไม่ได้ผลลัพธ์ตามนั้น เขาก็เริ่มจะฉุกคิดครับ อ๋อ มีทางเลือกอะไรบ้าง เขาอาจจะนึกถึงเรื่องเก่าของเขา วิธีเก่าของเขา หรือวิธีใหม่ที่เขาลองมาประยุกต์ใช้ดูซิ ทางเลือกก็เกิดขึ้นครับ สุดท้ายเขาจะเป็นผู้ตัดสินใจเลือกของเขาเองครับ ว่าเขาจะไปปฏิบัติอะไร เห็นไหมครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเขา ไม่มีเรื่องของวิทยากรเลย อ้าว อย่างนี้แล้ววิทยากรทำไมต้องมาสอนล่ะ ครับ วิทยากรมาทำให้เขามี process ครับ สอนนั้นต้องสอนแน่นอนครับ วิทยากรต้องมีความรู้อันนั้นครับ แต่วิทยากรอย่างที่เรียนครับ เราเป็น Training and Group Coaching ความรู้เราต้องให้ครับ ประสบการณ์ของวิทยากรมีให้ครับ เป็นตัวอย่าง แต่วิทยากรทำให้เขาฉุกคิดด้วยกระบวนการโค้ชครับ คือใช้คำถามเปิดเชิงบวก วิทยากรรับฟังเขาอย่างตั้งใจครับ เข้าอกเข้าใจเขาครับ ไม่ตัดสินเขา ไม่ขัดแย้งกับเขา แต่ทำให้เขาพร้อมที่จะเลือกหยิบความรู้ใหม่ ไปใช้ด้วยตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ผู้เรียนได้อย่างไร ก็คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเป็นผู้คิด สำรวจ พิสูจน์ เลือกด้วยตัวเขาเองครับ ถ้ามองง่ายๆ โดยคอนเซปต์ของ Training and Group Coaching คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีอิสระของตัวเองตลอดการเรียนรู้ครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญคือทำให้ผู้เรียนมีอิสระที่จะเลือกเรียนรู้ตามความต้องการของตัวเอง ตามเป้าหมายของตัวเอง ตามสไตล์ตัวเอง และตามสภาพแวดล้อมที่ตัวเองจะกลับไปเผชิญ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ